สวัสดีครับผม อยู่กับเกษตรกรวันหยุดครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดครับผม ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ตอนเช้าๆ มาถ่ายบรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ อากาศสดชื่น ตื่นเช้าขึ้นมา ออกมาถ่ายทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ เอาข้าวสากมาย้ายพี่น้อง ได้สองมื้อแล้วเพิ่งจะมาย้ายครับ จักว่ายากอีหยัง เพิ่นก็เหลียวลัดทางอะติ มีตาแหกก็ได้ เอามาให้กินแล้วล่ะครับ ได้สองมื้อแล้วเขาได้มาย้ายพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไหลอยู่ครับ น้ำมาก แต่ว่าบ่ท่วมครับ พอดี น้ำมาพอดี เพราะว่าเขามันยาวแล้ว น้ำมาจากบนเขาพุ้นแหล้วครับ หม่องนี้เป็นต้นน้ำ ท่วมแป๊บเดียวก็แห้งครับ มื้อเดียวก็แห้งแล้ว เพราะมันเป็นต้นน้ำครับ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าสวยงามมาฝากครับผม ข้าวเขียวขจีเต็มท้องทุ่งครับ อีก 2 เดือนก็จะเหลืองอร่ามแล้วครับผม ได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดชื่นครับผม ข้าวก็เขียวดี นึกว่าสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มันแล้งหลาย ท้องฟ้าแจ่มใสครับมื้อนี้ คาดว่าที่จะฟ้าตกเท่านะครับ เพราะตอนนี้น้ำก็ไหลอยู่ ภาพสวยๆ ยามมื้อเช้ามาฝากครับผม คึดฮอดบ้านบ่เนาะพี่น้อง ผู้ใดคึดฮอดบ้านก็เยี่ยมมายามบ้านเด้อยามนี้ บรรยากาศดีดีครับ เขียวสดชื่น บรรยากาศแจ่มใส อ้อยก็งามครับ อ้อยเพิ่น อันนี้ก็ข้าวเพิ่นครับ อันนี้ก็ข้าวเพิ่น อันนี้ข้าวเจ้าของครับ ข้าวเจ้าของ บ่มีหยังหลายหรอกครับผม คลิปนะ ทักทายตอนเช้าครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ